ผมปิดกันแล้ว ไม่ใช่ทำงานนะเป็นนายอำเภอ ยิ่งทำยิ่งจน เหมือนกับเปรต เนี่ยก็เรียกชีวิตเกษตรกรมาดีได้จักจริง ใจทำปีไอ้ไรกาตุนเป็น อันกูว่าซื้อไปลาดหัวอิฐไปพบกับหลานบ่าว พอดีจากกันหลายปีมันอยู่แถวลานกา หลานบ่าวมึง เออ มันว่าแม่เอ้ยพบน้าหลวงนุ้ยแล้วดีใจจังหูไปน้าหลวงไปบ้านผม ต่อจังหูเที่ยวว่างนี้ไม่เตะใกล้หน่อยว่าโอ้แม่เอ้ยดีจ้าปะนั้น ชวนมึงไปใกล้ต่อ เออ กูติดรถมันไปกันไปลานการมันว่าชวนไปใกล้ต่อพอไปถึงมันโยนจอไปแล้วมันว่านัวหลังบ้านนัวไปล่วงไปขุดตะต่อยางเป็นอ๋อ <laughs> จาดเปรต ใจกบได้แล้วคนๆเตรียมอยู่ว่าเลือดเปื่อนนะกูไม่ใจกบเลย อันคือไปบ้านไอ้เครือกันเมื่อ พอไปถึงไอ้เครือว่า มันโบว่านกลงว่าจุกมันก็ แปลงจังหูเตี้ย ว่ากุยก้อเตี้ยเครือ ก็ไอ้เครือ เออ มันว่าก็มาเอา7,000เลยมันไม่ใกล้ว่ากูก้อเตี้ย ไอ้เครือว่าแต่มึงก้อกูให้ นั่นตัวกูใจถึงเหมือนกันแบบนั้น ตกลงมันให้ฮะ พอกูทำใจมาถึงมันว่าปะเนี่ยไอ้เครือกุยก้อมึงมั้ง ว่าก้อมากูให้เป็นกันแล้วกูใจถึงเหมือนกัน มันข้ออะไรมึงอะ มันว่านกลงว่าจุกเด็กกูให้เด็กเดียวกูก้อลบโอ้ แล้วตกลงอะกูต้องให้ไหมล่ะ เปรตอยู่ปันนั้น นี่ชาวบ้านเขาเล่นกันที่ใต้โอ่งแล้วมึง กลัวเมีย ไม่ใจกลัวเมีย ปีนี้กะแรงเล่มช่วยตั้งปี ช่วยตั้งปี เออ ช่วยยังไงพี่นุ้ย นั่นมึงคือเล่ไอ้โลกตัวเย็ดกู ทุกวันพอเดินขึ้นตึงมันหล่นจ้างเวนไรกับปู ป้ากูกินปูต้ม ป้ากูกินปูต้ม ก้อยไอ้โลกตัวเย็ดไหม วันนั้นพอดีใกล้ขี้ยางได้อีกป่ะยางส่วนน้อยหลักเปือน ไปลาก กูจึงบอกแม่กามึงจังปูตักโลแหละที่ มันจังขึ้นโลงจ้ามตัว เต่าดอยเจ๊รอยออกโอ้ มึงฝ่าเบียร์เต่าดอย50 บาทโอ้ ที่ไม่เอากับบัตรที่แม่กาก็ว่าปันนี้ได้แม่กา พอดีผมอยู่กับโลกนี้ เจอมากๆจะกินได้ผมไปอาหารทะเลป่ะไปอาหารทะเล จังตั้ง50 บาทแต่ที่ตัวเต่าน้อย ก็มันหยิบขึ้นเต่าวัวมัดได้ขึ้นจัง50 บาทอี กูจ่ายเบียร์จัดก็เดิน แต่ผู้อันไม่ตายตีอันเตงัน ไอ้ลูกผู้อัน เออ มันไม่ตายตีแรกตากูกูลิบกูลิบกูลิบ แต่มันแรงได้มันต้องแรงมันลุงเอออย่าป่านุ่ยไปต้มมันนุ่ยไม่ก้าวเด็กเล็กตีอ๋อ กะกูหิ้วบอกออกจากลาดกับบัตรที่คน บัตรที่คน กะกูแกเจียกที่เขามัดตีนมัดตีนมัดกามันกูแกออกหมด พอแกหมดมันเตียวอีบนูอีบนี่ ตำตาช่วยไม่ไก่ได้กะกูได้เปล่ากางเกงโอ้ พูน ใช่เปล่ากางเกงพอออกหน้าลาดตำตาไหวเรียกโบหลดเครื่องแต่ว่านะเปียบปลึงเลยกู สอย โบอันว่าคนแก่เป็นลมคนแก่เป็นลมห้ามขึ้นรถตุกตุกรถตุกตุกป้าปลูดลงยาบ้านลงยาบ้านไม่ตึงไม่ตันตืบต้วนเทียบน้ำเกลือพรวดเข้าไป กูบอกควรปืนตึงลวงแล่หยัดผมไปใจแล้ว ไอ้ร้อยปู มึงเป็นลมเป็นลมปี้ไรปูยิบไข่นี่อ๋อ เห็นไม่บอกหมอปูยิบไข่ มันแก่แรงไม่ออกเลยเจ๊ นั่นแหละช่วยเสียขาน้ำเกลือจ้องรอยาชิบมา ไม่เบียอยู่แล้วโอเวนคลัน คนจนก็น่าสงสารนะพี่นะน่าสงสารคนจน แล้ววันก่อนเดี๋ยวเห็นว่าเมียขวัดหัวมึงกับลูกแตงปันพือแล้วเห็นชาวบ้านเขาแรง ไอ้โม่ปากเปียกันจ่ายเบื่อจริงกับเรื่องเพื่อนกว่าป้า มันโรปลือมาโรไหม ซอยแต่เมียขวัดหัวกับลูกแตง เสียเจือสุภาพบุรุษหนุ่ยเม็ด อันแต่เมียกูจัดการก็ถ้าเหลือดนี่ก็บอกกับมึงเมียขวัดหัวกับลูกแตงยืนยิ้มตุยบนนั้น คือมันปันเด ลาวมาแล้วที่ กูอันพอดีไปหา ไปรูดยอดจมก้ามไว้มาแกงจอมกับเม็ดเม็ด กับพอดีปอบโบโดราโรงครูกับมันชวนไปเล่นโดราใช่แล้ว3 เดือนเลือว่างอีรบ เมียกวาวแก่งจอมอยู่ พอรบมาถึงกูต้องการจะเอาใจเมียนะใหญ่เมียรบ ก็แวะลาดก่อนไหวเจอกล้องกวักเมียกลับไปแลไล่จริงนะ จมโอหลังจ้าตลงกองหอเรียน กันที่ทุดตัดที่เอาแต่งจีน แต่งโบแต่งจีนอ๋อเหมือนนะ กูตื้อว่าโลกไล่คนได้ป้าคนจุงคนจุงปนาน พออิวแต่งจีนลบบานกับเมียปบเมียกลางทางบนน้น กูทำดีเมียว่าเนี่ยน้องปีเตอร์แต่งโบมากวักน้องไอ้นะ ถึงเมียว่าเปลือเมียวิบกูอยู่แล้วมันช่วยลูกแตงมันขวาดหัวกูปั๊มก็บอกหยัดปอมลูกแตงป่านตั้งน้น เห็นมึงยืนยิ้มอยู่ไม่ยิ้มปลื้อความจริงกูเจอเรียนนุเอา ถ้ากูเจอเรียนหยัดปอมบ่ได้เกี้ยกัน นั่นแต่กูยิ้มเพราะกูเจอลูกแตงและแตงวันลาว ไอ้โบนินตากูมันไม่โดเวทปน เข้าใจไหมมันไม่โดเวทปน นิทานมากเหลือเกินผมไปก่อนแล้ว แน่เวลาคนยันไอ้คนยันไปก่อนแล้ว มาเร็วหลายพี่หนูเอาโต ไปไรวันนี้ไปไรไปไร ไปไหมโต อย่ามาตามกูโต กูไม่อยากแรงกับคนโบ ไม่อยากแรงคนโบแต่ดู กูเครียดขึ้นมาแล้วแล้วพอแรงต้องกำโบตามกำโบให้เดือดเป็น กูเครียดไม่ใจใจ ก็อย่าแรงอ่ะเตี้ย ไปไม่ไรวันนี้ตอนนี้กูตุลา เปรตไรไปแล้ว ไม่ต้องบอกว่าตุลาไล่สู้ไปซะเดี๋ยวก่อนพบกันตะวันเย็น อย่าไปปึงแน่พี่กินนั้นไปตามแต่เราก็ไป นาควายตาทำขนมนำประทาน สร้างผลทานไว้ในข้างทางศาสนา ในไพรวันคอยประจำนำมารดาจากแก่มุ่งตรงมาดงไร งามเอ้ยมาดงไร ย้อนกล่าวมาถึงนครแสงทอง เมื่อวันเวลาผ่านไป19 ปีเศษ พระเจ้าแสงอาทิตย์กลับสู่พระนครเป็นที่เรียบร้อย พร้อมกับ สาวสวยนางนี้ใช่คนอื่นไกลก็คือ ธิดาองค์หญิงราตรี ซึ่งตอนนี้หล่อนเป็นขวัญใจของพี่น้องประชาชนชาวนครแสงทอง ทุกวันองค์หญิงจะต้องเพลินชมมวลหมู่แมกไม้อยู่ที่วนอุทยานหลวง วันนี้ก็เช่นกัน อรุณรุ่งแสงทอง ออดซองอากาศ อรุณรุ่งแสงทองส่องอากาศบุปผาชาติชอสวัย เอ้ยจาโนมา ที่ไหนสวน กระทินหอมพยอมดงนี้จงโคควร ดอกลำดวนบานสะพรังอยู่เคียงข้างกระดังงา โอจำปีนี้พี่คุณ จำปีนี้พี่คุณ จำปีพี่คุณ นี่กะดอกบุญหนัก ไล่ลากมันไม้ มันมากมายนักหนา นมแมวจงโค นูโยตากา กระดังอาช่วยสด นูรสสุคน กุหลาบดอกแก้วมองแล้วช่วยสด ทั้งหมดดอกไม้มันก็กลายเป็นผล ชูจองามตาปลึกสานายน ช่วยปนธรรมชาติและดูสะอาดตา แมงพึ่งบินวน มันใจจอนดอกไม้ อยากได้น้ำหวาน ก็ล้นลานมา เปรียบเหมือนผู้ ชายที่อยากได้ภรรยา เที่ยวสืบเสาะหาคนที่หน้าตาดี อยู่แต่ในวังบางครั้งสาวซอยสาวน้องมา อยู่แต่ในวัง บางครั้งก็สาวซอย อยากเที่ยวบ่อยๆกลัวจะดอยสักที พูดเรื่องผู้ชาย มันน่าอายเต็มที ราตรีหน่อยนู คงไม่มีคู่ชม คงไม่มีคู่ชม ถ้าว่าเราใจง่าย คนเขาไม่นิยม น่าชื่นอกตรม นอนสมเดียวได้ นอนสมเดียวได้ โอตะวันไฟใครจะลาไง ตอนนี้เป็นซาชาติ ตะวันไฟใครจะลาพฤกษาชาตินี่นะพี่นะ ราตรีนะเธอมาเวลาใจ อยากไปชมพิพิธภัณฑ์พี่นาที่วังไร อยากจะง่ายพี่พา ราตรีไป อยากไปชมพิพิธภัณฑ์คะ องค์หญิงราตรีอยากจะไปชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ อยากจะมีความรู้เรื่องประวัติศาสตร์ชาติบ้านเมืองของเราเนี่ย โอ้ได้เหมือนกันค่ะ พิพิธภัณฑ์หลวงค่ะ อยู่ในเขตพระราชฐานคงจะมีความปลอดภัยมีเจ้าหน้าที่คอยปกป้องดูแล คอยเฝ้าดูค่ะ เป็นสถานที่รวบรวมประวัติศาสตร์เป็นสถานที่รวบรวมอาวุธโบราณค่ะ งั้นนำราตรีไปเดี๋ยวนี้แต่นั้นก็เจอเลยค่ะ จึงประจำนำพายอดสนิท ฟ้าลิขิตมาโดยตรง โอ้เธออย่าได้สงสัย เพลินชมพิพิธภัณฑ์นี้ที่วังใน ของสมัยเก่าก่อน โอ้นอกนี้ไม่อ่อนชม โอ้แม่เอ้ยแม่วันนี้ ไม่รู้เจ้าหน้าที่ก็ไปตายโหงกันในเม็ด ตั้งพิพิธภัณฑ์ที่ว่าอยู่บนพี่ลอก สงสัยเจ้าหน้าที่ผมยกไปเล่นปลายแล้วแล้วนะ เจ้าหน้าที่อยู่ไหนกันหมดแล้ว เอา <laughs> ไปตายโหงอยู่ไหนเม็ดนู่เจ้านายคนเสด็จ ฮะ มึงอย่าเตียวแรงบาย่อนะ กูนึกว่าก้อยตดใจไปแกแล้วมึงดอก ใส่อะ กองใจในแควนเก่าหรอกแม่เอ้ยตายโหง ยอมแควนเก่าแควนแก่แล้วกูเลิกลมความตั้งใจไปนานแล้วอีเต้ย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  น้องเจ้าก้าวปอกอย่าลอกปีใจจำปีได้ไหมผู้ใจคนเก่า พี่เคยรักน้องก็ไม่ต้องก้าวปลีตรงใจวันนี้ขโยนี่ขึ้นเน่าไอ้ตายห้อง จมโอน้องเจ้ารักพี่บ่าวหรือเปล่าไปอยู่บ้านเราที่เขาหาใจ ไอ้พี่อุบาทไอ้จาดมุกวงน่าจะอยู่ในโลงให้แมงวันยอดไก่ไอ้ยะ เหมือนพี่เดินได้ไม่อายผู้ใดบอกรักพี่ในนาทีไม่ใจกู ใจองกงกวาดไอ้จาดเปลดเป็นควีเตดมูหายยังแต่อู้อ้าย